จากอดีต ชาวจีนได้เข้ามาอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่จำนวนมาก และได้มีการประกอบธุรกิจกันอย่างเป็นล่ำเป็นสัน จนเกิดความผูกพัน ผสมผสาน วัฒนธรรมจีนเข้าด้วยกันกับคนเชียงใหม่ แต่ในทางตรงกันข้าม กลับไม่มีโรงเรียนจีนตั้งขึ้นเลย จนกระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ นายตี่ย่งแซ่แต้ ได้ก่อตั้งโรงเรียนจีนแห่งแรก ในการสอนภาษาและวัฒนธรรมให้แก่กุลบุตร กุลธิดาของชาวเชียงใหม่ และลูกหลานชาวจีนที่ได้อาศัยอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่
城市既有爱
โดยใช้ชื่อว่าโรงเรียนฮั่วเอง โรงเรียนจีนในอดีตต้องเผชิญเหตุการณ์ต่างๆ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงชื่อโรงเรียนหลายครั้ง จนปัจจุบันได้ใช้ชื่อว่าโรงเรียนช่องฟ้าซินเซิงวานิชบำรุง โดยรวมระยะเวลาที่ก่อตั้งโรงเรียนตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบัน มีอายุกว่า หนึ่งร้อยสิบ ปี โรงเรียนช่องฟ้าซินเซิงวานิชบำรุง มุ่งมั่นพัฒนาการศึกษา โดยเป็นศูนย์กลางด้านภาษา ศิลปะ วัฒนธรรมจีน คงไว้ซึ่งภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่งเสริมการใช้นวัตกรรมที่หลากหลาย ควบคู่คุณธรรม จริยธรรม เพื่อให้ผู้เรียน ดี เก่ง มีความสุข ด้วยการยึดมั่นปรัชญาของโรงเรียน คือ ความรู้ดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำความสุข และวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนช่องฟ้าซินเซิง วานิชบำรุง เป็นสถาบันที่จัดการศึกษา ระดับประถมวัย ถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่เน้นคุณภาพ มีเอกลักษณ์ในการผสมผสาน ศิลปะวัฒนธรรมไทย จีน และล้านนาอย่างกลมกลืน โรงเรียนช่องฟ้าซินเซิงวานิชบำรุง เปิดสอนตามหลักสูตร การศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งแต่ระดับประถมวัย จนถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ หก แผนการเรียนวิทย์คณิต และแผนการเรียนภาษาอังกฤษ ภาษาจีน โดยเน้นให้ครูเจ้าของภาษา สอนภาษาจีน และภาษาอังกฤษ เพื่อคุณภาพสูงสุดของการเรียนรู้ โครงสร้างการบริหารงานโรงเรียนช่องฟ้าซินเซิงวานิชบำรุง ภายใต้การดูแลของมูลนิธิช่องฟ้าซินเซิงวานิชบำรุงวิทยา โดยมีนายดิษฐ์ ลินพิสาร ดำรงตำแหน่งประธานมูลนิธิ และนายธวัชชัย เตริยาภิรมย์ ผู้รับใบอนุญาตที่ได้รับมอบหมายให้ดำเนินการบริหารโรงเรียนจากมูลนิธิ และดูแลด้านบริหารทรัพยากรบุคคล นางคล้ายจันทร์ จิรัชยากร ผู้อำนวยการโรงเรียน ดูแลด้านการบริหารวิชาการ และบริหารงานทั่วไป นางชนิสรามณีรัตน์ ผู้จัดการโรงเรียนดูแลด้านบริหารงบประมาณและด้านอาคารสถานที่ จางจิ้งเหล่าซือ ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาจีน ดูแลเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนภาษาจีน ของโรงเรียนช่องฟ้าซินเซิงวานิชบำรุง ในการบริหารจัดการมีทั้งหมด ห้า ฝ่าย ดังนี้ หนึ่ง ฝ่ายบริหารวิชาการ นางสาวพิไลพร สอนประสิทธิ์ หัวหน้าฝ่ายบริหารวิชาการ ระดับปฐมวัย และประถมศึกษา นางสาวสุนีสามใจ หัวหน้าฝ่ายบริหารวิชาการ ระดับมัธยมศึกษา มีหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับงานวิชาการไทย งานวิชาการจีน งานพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา งานทะเบียนและวัดผล งานห้องสมุด และงานพัฒนาแหล่งเรียนรู้ สอง ฝ่ายบริหารงบประมาณ นางสุภธิดากองอิน หัวหน้าฝ่ายบริหารงบประมาณ มีหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับงานจัดทำ และเสนอของงบประมาณงานบริหารการเงิน งานพัสดุ และงานจัดซื้อ สาม ฝ่ายอาคารสถานที่ ว่าที่ร้อยตรีวัชรินทร์ วิชัยยา หัวหน้าฝ่ายอาคารสถานที่ มีหน้าที่ดูแล ซ่อมแซม ปรับปรุง จัดภูมิทัศน์ในสถานศึกษา สี่ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป นางสาวรุ่งทิพาโพสว่าง หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป ดูแลเกี่ยวกับงานธุรการ งานสัมพันธ์ชุมชน งานบริการชุมชน งานปกครอง งานกิจการนักเรียน ห้า ฝ่ายบริหารทรัพยากรบุคคล นางสุภลักษณ์แสงแก้ว หัวหน้าฝ่ายบริหารทรัพยากรบุคคล ดูแลงานครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนช่องฟ้าซินเซิงวานิชบำรุง ได้จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทั้ง แปด กลุ่มสาระ โดยเฉพาะกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ ได้เน้นให้ผู้เรียนศึกษาภาษาจีนเพิ่มเติม ทุกระดับชั้น ตามเจตนารมณ์ของบรรพชนชาวจีน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีนักเรียนตั้งแต่ระดับปฐมวัยถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย รวมทั้งสิ้นจำนวน สองพันสามร้อยสี่สิบ คน จำนวนห้องเรียนทั้งหมด ห้าสิบเก้า ห้อง และมีครู อาจารย์ รวมทั้งบุคลากรของโรงเรียน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน โรงเรียนช่องฟ้าซินเซิงวานิชบำรุง มีอาคารเรียนและอาคารประกอบการ ดังนี้ หนึ่ง อาคารสหศึกษา ปัจจุบันใช้เป็นสถานที่จัดการเรียนการสอน ระดับเตรียมอนุบาลถึงอนุบาลสาม สอง อาคารชิงหัว ปัจจุบันใช้เป็นสถานที่จัดการเรียนการสอน ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม สาม อาคารวานิชบำรุง ปัจจุบันใช้เป็นสถานที่จัดการเรียนการสอนระดับประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก สี่ อาคารหัวเอง ปัจจุบันใช้เป็นสถานที่จัดการเรียนการสอนระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสี่ ห้า อาคารช่องฟ้าซินเซิง ปัจจุบันใช้เป็นสถานที่จัดการเรียนการสอนระดับมัธยมศึกษาปีที่ ห้าถึงหก และห้องประกอบการสำนักงานต่างๆ นอกจากนี้ได้จัดห้องประกอบการเรียนการสอนให้สมบูรณ์ขึ้น ห้องสมุดที่มีการพัฒนาปรับปรุงให้เป็นระบบ มีหนังสือเพียงพอต่อความต้องการของครูและนักเรียน และบริการสืบค้นด้วยอินเทอร์เน็ต มีห้องคอมพิวเตอร์ ห้องดนตรีนาฏศิลป์ ห้องประกอบการของสาระต่างๆ ด้านนโยบายการจัดการเรียนการสอน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ และเกิดทักษะประสบการณ์ให้มากที่สุด ด้านวิชาการ หนึ่ง กิจกรรมภายในสถานศึกษา หนึ่งจุดหนึ่ง การแข่งขันทักษะของสาระต่างๆ เช่น สัปดาห์พระพุทธศาสนา แข่งขันทักษะคณิตศาสตร์ สัปดาห์วิทยาศาสตร์ การแข่งขันสุนทรพจน์ ร้องเพลงจีน หนึ่งจุดสอง กิจกรรมงานวันวิชาการ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมงานวันวิชาการ โดยมีการจัดนิทรรศการแสดงผลงานนักเรียนทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรมบูรณาการวันตรุษจีน สอง กิจกรรมภายนอกสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การแข่งขันเพชรยอดมงกุฎภาษาไทย วิทยาศาสตร์ ภาษาจีน ด้านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน หนึ่ง กิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติ สอง กิจกรรมอบรมคุณธรรม จริยธรรม กิจกรรมไหว้ครู และรับน้องใหม่ กิจกรรมทำบุญตักบาตร เนื่องในวันสำคัญทางศาสนา สาม กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมกีฬาสี สี่ กิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี และนักศึกษาวิชาทหาร กิจกรรมประกวดระเบียบแถว และสวนสนามลูกเสือ ห้า กิจกรรมการทัศนศึกษา หาความรู้จากประสบการณ์จริง จากแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ทุกระดับชั้น หก โครงการมอบใบประกาศนียบัตร นักเรียนที่จบหลักสูตร ให้กับนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สาม โดยผู้อำนวยการ และชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก โดยผู้รับใบอนุญาต ให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจในสถาบัน ด้านความร่วมมือกับชุมชนและผู้ปกครอง โรงเรียนได้ร่วมกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมไชน่าทาวน์ร่วมกับเทศบาลนครเชียงใหม่ โดยนำนักเรียนร่วมขบวน และจัดนิทรรศการแสดงผลงาน ณ ตรอกเหล่าโจ๊ สอง กิจกรรมร่วมการเฉลิมฉลอง หลินปิงเติบใหญ่ อายุสองปี คนจีนใจดี แถมฮื้ออยู่ต่อ สาม กิจกรรมการแสดงวันเด็ก ร่วมกับเทศบาลหนองพึ่ง และเทศบาลชัยสถาน สี่ การประชุมผู้ปกครอง ทางโรงเรียนได้จัดให้มีการประชุมผู้ปกครอง ทุกภาคเรียน เพื่อให้ชี้แจงนโยบายการบริหารงาน และสรุปผลการปฏิบัติงานของโรงเรียน พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองได้ซักถามและให้ข้อเสนอแนะร่วมกัน ด้านการพัฒนาครูและบุคลากรได้ดำเนินการดังนี้ พัฒนาส่งเสริมให้ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาความรู้ความสามารถทั้งทางด้านวิชาการและคุณธรรม จริยธรรม โดยการแสวงหาความรู้และประสบการณ์ใหม่ๆ ทั้งนี้ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการพัฒนา อาทิ การอบรมสัมมนาทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา และร่วมกับหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ความก้าวหน้าด้านภาษาจีนและความร่วมมือระหว่างประเทศ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โรงเรียนช่องฟ้าซินเซิงวานิชบำรุง มีการจัดทำห้องเรียนสองภาษา ไทย จีน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยเน้นการเรียนการสอนภาษาจีนอย่างเข้มข้น และทางโรงเรียนจะได้มีการบันทึกความร่วมมือ ระหว่างโรงเรียนช่องฟ้าซินเซิงวานิชบำรุง กับโรงเรียนประจำอำเภอหนานหนิง มณฑลกวางสี สาธารณรัฐประชาชนจีน โดยได้รับความช่วยเหลือจากสถานกงสุลสาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อพัฒนายกระดับการเรียนการสอนภาษาจีนและวัฒนธรรมจีน ให้กับนักเรียนเพื่อให้สามารถฟัง พูด อ่าน และเขียนภาษาจีน นอกจากนี้ โรงเรียนช่องฟ้าซินเซิงวานิชบำรุง ยังมีการจัดส่งนักเรียนเพื่อเข้าค่ายภาษาจีน ณ สาธารณรัฐประชาชนจีน เป็นประจำทุกปี การจัดตั้งโรงเรียนเป็นแหล่งวิทยาการและบริการชุมชน โดยศูนย์การศึกษาภาษาจีน สาธารณรัฐประชาชนจีน มอบหมายให้โรงเรียนเป็นศูนย์สอบวัดระดับความรู้ภาษาจีน เอช เอส เค เขตภาคเหนือ จัดให้มีการสอบวัดระดับความรู้ภาษาจีน ให้กับนักเรียนและบุคคลภายนอกที่สนใจ ซึ่งผู้ที่ผ่านการสอบจะได้ใบรับรองความรู้ภาษาจีนตามลำดับขั้นที่สามารถทำคะแนนได้ โดยใบรับรองความรู้ภาษาจีนจะออกจากคณะกรรมการสอบวัดความรู้แห่งชาติณกรุงปักกิ่ง ความสำเร็จด้านการศึกษาต่อระดับมัธยมศึกษา นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกจากโรงเรียนช่องฟ้าซินเซิงวานิชบำรุง มีทั้งหมด เจ็ด รุ่น สามารถผ่านการทดสอบเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกปี ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของรัฐและเอกชน นอกจากนี้ยังมีการศึกษาต่อณต่างประเทศจำนวนมาก และคณะที่เข้าศึกษาต่อมีหลากหลาย ทั้งคณะแพทยศาสตร์ คณะทันตแพทยศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์ คณะเทคนิคการแพทย์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจ เป็นต้น แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จของการบริหารจัดการ ความเสียสละของครู อาจารย์ ที่มุ่งมั่นตั้งใจในการอบรมสั่งสอน และความตั้งใจของนักเรียนในการใฝ่รู้ ใฝ่เรียน ศึกษาหาความรู้อย่างเต็มที่ สร้างความภาคภูมิใจให้กับสถาบันเป็นอย่างยิ่ง ทั้งนี้สิ่งเหล่านี้จะสำเร็จไม่ได้หากขาดความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่เห็นความสำคัญของการศึกษา เพราะการศึกษาช่วยให้คนเจริญงอกงาม ทั้งทางปัญญา จิตใจ ร่างกาย และสังคม การศึกษาจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะสร้างเยาวชนในวันนี้ให้เป็นกำลังสำคัญของประเทศในอนาคตต่อไป